ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการมอบถวายของที่จัดไว้นี้พร้อมทั้งพระพลาที่ประทับขอทุกรูปทุกนาม
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อาตมา พระครูสุวรรณธรรมาจารย์ เจ้าวาดวัดโนนสะอาด ตำบลขอนแก่น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ขอแจ้งให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับทราบในวันนี้ ที่มีกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงบัดนี้ ก็เนื่องด้วย พุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ ได้มาร่วมกัน ถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในวันเจริญอายุวัฒนมงคล ห้าสิบสอง ปีของอาตมา กิจกรรมในวันนี้ มีบวงสรวง มีพุทธาภิเษกเป็นเหรียญรุ่นแรก ซึ่งศิษยานุศิษย์ของอาตมาได้จัดทำขึ้น เพื่อที่จะมอบให้กับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ได้มาร่วมพัฒนาวัด ก็เลยได้จัดสร้างเหรียญรุ่นเจ้าสัวทองคำรุ่นแรก แล้วก็ยังมีเหรียญพระนาคปก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวัดโนนสะอาด เนื่องในวันเกิดของตนเองแล้ว ก็เลยระลึกนึกถึงคุณของพระอุปัชฌาย์ของตนเอง ก็คือหลวงปู่ขำเกสาโร วัดหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม ก็เลยได้จัดสร้างเหรียญพระนาคปก เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นกุศลให้กับพระอุปัชฌาย์ของตนเอง แล้วก็มีเหรียญ บูชาครูรวยทันใจ ก็วัตถุประสงค์ในการสร้างนี้ก็หากแม้นว่ามีคนบูชา หรือผู้มีจิตศรัทธาบูชาก็จะนำรายได้ไปช่วยสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชา อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งไป เข้ากองทุนดูแลภิกษุอาพาธอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ในการจัดทำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาก็ขอเจริญพรแจ้งให้ทราบ วัดโนนสะอาดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่กำลังพัฒนา แล้วก็มีศาสนวัตถุโบราณ เช่นพระนาคปรก เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณประดิษฐานอยู่ที่ วิหารขาวพระนาคปรก แล้วก็มีพระหยกขาวประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ และก็ยังมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งประทับอยู่ในพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอุทยานการศึกษาประวัติศาสตร์วัดโนนสะอาดแห่งนี้ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย ได้เดินทางมาเที่ยวชมนมัสการพระนาคปกพระหยกขาวพระเจ้าตาก ปีนี้เป็นครบสองร้อยห้าสิบปี ของการสถาปนาเมืองร้อยเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้ทรงพระกรุณาสถานเมืองร้อยเอ็ดขึ้นในปีนี้ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนได้มา สักการะขอพรพระนาคปกพระหยกขาวและพระเจ้าตากณวัดโนนสะอาดแห่งนี้ได้ตลอดเวลา ใกล้ถึงวาระปีใหม่ ก็ขอ ให้ญาติโยมชาวไทยพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ดำรงตนด้วย ความไม่ประมาท มีสติ มีที่ระลึกก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ระลึกอยู่ในการดำรงชีวิต นะเพื่อความไม่ประมาท ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญ ในการดำรงชีวิตด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนขอเจริญพร